แล้วก็เยาวลั่นทุ่งเชิ๊บๆ
มาทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้ มาทำอะไรดีอะ
มาทำอะไรเนี่ย
ตอนนี้อยู่
นี่นะคันดำนี่นะ
คันไหนของเรา
โอ้
คันไหนของเราอะ
นี่ไงคันดำเนี่ย
พามารับรถค่ะ คันไหนของเราล่ะ
นี่ไง
จ๊ะ อันนี้อะไรอาร์ติสเหรอ จ้าอันนี้ยาริสเหรอยาริสตัวใหม่บอก
<laughs> นี่ครับ <laughs> เอาคันนี้เหรอ
ว่าจะเอาสดไม่มีเงิน90,000ไม่มี
ใช่ไหม
จัดเลย
โอ้สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่
นี่คันนี้จ้าถ่ายรูปเร็ว
เออนี่แหละ
กับ
จ้า
เสี่ยดมครับวันนี้ พาเสี่ยดมมารับรถนะครับ
เฮ้ยมันเป็นสูงสูงนี่เลย
กลับบ้านครับโอ้โห
เอามันไม่มีซุ้มให้เหรอ
อย่าจับครับอย่าจับ
เฮ้ยขอขึ้นก่อนดีกว่าเอ้ยเอ้ย
ไปล้างมือก่อนได้ไหม
ถอดเกือบก่อนถอดเกือบห่วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอดเกิบครับขึ้นรถ
คุณย่างอยู่ไหม
อู้ อันนี้กี่ที่นั่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
สามไหม สอง
13 14นี่สรต้องถอดเบาะกลางนี่ออก เอาวิทยุไม่มีเด็ดแต่ดม
ต้องทำใหม่หมดเลย
เขานั่งหน้าก่อนได้ไหม
ยืมเงินเป็นแต่งดีหน่อย300,000
300,000
ใช่ เปลี่ยน
ไม่มีอะไรเลย
ล้อด้วยนะ
วิทยุไม่มี
เหมือมันไม่มีอยู่แล้ว
ใช่ไหม
รถไหมกินรถไหมเป็นแบบนี้นี่เอง
ตัวนี้ไปไหนมาไหนได้ค่าคุยค่าอะไรรับจ้างได้500ละ500
ใส่ไฟนั้นใหม่ด้วยเด้อ
ไฟอะไร
ไฟหลอดไอ้นั่นน่ะ
ที่ช้างเปลี่ยนด้วยเหรอ
เปลี่ยนหมดแล้ว
ข้างในเหรอ
ไม่หรอกเขาก็ตอบมันก็ขึ้น
มันทำมาว่าจังไง
โอ้
นี่หนูต้องหาเจ๊จ๋า
สวยเลย คนขายก็สวยอ่ะ อุ้ย
ช่องไหนที่หนูจะไปติดตาม
คนขายก็สวยนี่ครับ
อ๋อได้พี่
ตามเสื้อเลยครับนั่นก็ตามเสื้อเลยครับ
ถ้าสนใจนะคะฝากติดตามนะคะน้องพิมพ์โตต้าอยุธยานะคะออกรถเพียง 5,900 จบนะคะมาทุกรุ่นใช่พี่รถกระบะแต่งซิ่งรถเก๋งใช่ค่ะ 5,900 ได้พี่ซื้อได้เลย
5,000 5,000นี่น่ะ ผมมีอยู่5 บาทนะทำไงอ่ะ ซื้อได้เลย
จัดการใช่
งั้นเอาไปเลย5 บาทเนี่ย
โอเคพี่มา
มัดจำ
เอาให้มัดจำก่อน5 บาท
เอาขอบคุณค่ะ
นี่มัดจำก่อน5 บาทนะครับ
<laughs> ฝากติดตามฝาก subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็
ฝากอะไรพี่
พี่ฝากอะไรของพี่อ่ะ การขายการอะไรเบอร์เทิงโบเทล
ได้ได้ได้
เป็นเพจหรือเปล่ามีเพจ
เดี๋ยว
มีเพจมีเว็บเอ้ยไม่ใช่
มี มีคนติดตามประมาณ20,000กว่าคน
โอ้โห
ใช่พี่
สุดยอดเลยครับ ก็
เดี๋ยวเพจให้
เซลโสดนะครับ
โสดนะครับเซล
โสดค่ะโสด
ใช่
โสด
โสด <laughs>
ก็สามารถ
อุ้ย
ถ้าไม่โสดเมมไม่ทำงานนะครับ
ติดต่อ
เหมือนดาราเลย
ซื้อยังไงอะไรยังไง
ก็ถ้าสนใจนะคะลูกค้าก็ ทักเข้าไปที่เพจนะคะ Toyota อยุธยาพิมพ์นะคะ 49854212 นะคะ
นะครับถ้าจดไม่ทันก็ย้อนกลับมาอีกนะ
อ่า ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูแคปแล้วพี่หนูส่งให้พี่นะคะ
ได้ครับ
จ้ะ
นี่ครับ
inbox หาน้องพิมพ์ได้เลยค่ะหนูจัดโปรทุกรุ่น
จดโปะ
รับจองทั่วประเทศเลยจ้ะ
แล้วคันนี้จบอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คันนี้นะคะจบถ้าสมมติ
มันจะ9 โมงแล้วนะ
อันนี้มันอันนี้ไม่ค่อยได้
อันนี้เอกสาร
อ๋อ
ไม่ถนัด
ไม่ถนัด
ถนัดรถซิ่ง
รถซิ่ง
ใช่
ถนัดรถซิ่ง
พวกแบบว่าสี่ประตูแต่งแม็กซิ่ง อย่างนี้พี่แต่ง อย่างนี้จะถนัด
อ๋อแบบนี้ถนัด
ใช่
แต่รถตู้ก็
Return Maxing ต้องช่วงเท่าไหร่
อันนี้มันล้ออะไรพี่ ประมาณ พี่ก็ไม่กี่บาทพี่หมื่นกว่าบาท
นี่ครับมาแล้วครับเซลเราวันนี้
เปลี่ยนได้ไหมน้องเปลี่ยนเลยต้องหมื่นกว่าบาทค่ะ
ลอง
ของเขาเปลี่ยนตั้ง20,000นะ อันนี้พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
สุบุรีรัมย์ครับ
โอ้มาจากบุรีรัมย์
Return แม็ก
นี่เราต้องไปออก
อะไรไหมจ๊ะ
ข้างนอกใช่ไหม
เงิน10,000วันนี้ใช่ไหม
เออเอาได้วันนี้เหรอ
งาน เขาว่าเขาจะโอนเงินให้วันนี้10,000
เอาเลย เอาเลย มันก็ทักมาเดี๋ยว
ใช่ไหม
นี่เราเหลืออะไรอีกไหม
ถามเซลล์นะ
แต่เขาไม่ได้เท่าเธอนะ
เผื่อเซลล์มีร้านโปรโมชั่นแนะนำดีๆค่ะเกี่ยวกับ
อันนี้คันนี้ล้าง
ล้างเรียบร้อยดูดฝุ่นด้วยครับที่นี่มีที่ดูดฝุ่นล้างรถ
อันนี้ล้าง
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันเลิก
อ๋อ
ต้องเตรียมเอกสารอีก
งั้นเดี๋ยว พี่ต้องขับให้หนูหน่อยจ้ะ
จอข้างนอก
เออ แต่ตรงนู้นอะ ตรงที่ส่งมอบอะถ้าขับไม่ได้คันเนี้ย เพราะว่า
เรื่องงามยามดีค่ะก็มารับน้องใหม่
ใช่
เราจะเพิ่งขับครับต้องให้ทางศูนย์เขาขับไปก่อน
กลับบ้าน ทำให้ล้ม
เราต้องขับออกจากศูนย์ทีเดียวเลยนะครับ
บ้านกกอก
สวยงามมากครับเสี่ยดม
พี่หมู่บ้านกกอก
ไหนครับ
ยูทูบเบอร์หมู่บ้านกกอกปะ
ไม่ครับ
เออ
ก็อยู่แถวบ้านกรวดก็มีอยู่ประมาณเกือบ20กว่าช่อง
ที่ไหนอะจังหวัดอะไร
บ้านกรวดบุรีรัมย์
มีกล้องนะ
สวยงามมากครับนี่ครับ ป้ายแดงครับ
เอาไปวิ่งอะไรคะพี่ ไปวิ่ง
เอาไปใช้งานนี่เลยครับไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรครับ เอาไว้ ใช้ครอบครัวนี่เลยครับ
อ๋อ
ไปแล้ว ครับผม ครับ ครับผม อยู่
มันขายตัว
ของพี่อะไร
อะไรนะ เครื่องเดียวกันครับเครื่องเดียวกัน
คนมันต้องมี
ครับ ไหนครับ มิตซูนะ มิตซูอยู่70กว่าครับ ประมาณ75ใช่ ครับ ครับ
300,000
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบครับ ครับ อยู่ เส้น อยากได้ไหมจ๊ะ
อยากได้อยู่
เสร็จเรียบร้อย อันนี้แบบธรรมดานะยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับ
ได้มาก
สวยมากเลยน่ะ
ป้ายแดง
อ๋อนี่คนคันหนึ่งค่ะคนนึงนี่เพิ่มอีกคันหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเออแค่เนี้ย
อ๋อยินดีด้วยนะคะ
นี่ พี่เดี๋ยวพี่ตัดให้หนูสักแอป ตัดให้หนูสักอันหนึ่งไว้รีวิวลูกค้าให้
ตัดยังไง
ตัดแบบว่าหนูจะส่งมอบแล้วหนูก็จะรีวิวเผื่อจะได้ขายได้มั่งไง
ตัดต่อ
ตัดแบบว่าหนูส่งมอบแล้วหนูก็จะรีวิวพูดอย่างเงี้ยว่า
ได้ค่ะ
ตัดให้สักคลิปหนึ่ง
ให้ถ่ายให้คลิปนึง่
ใช
ได้
ไว้ลงเพจหนูไง เนี่ยในเพจหนูนี้จ้ะ
ให้ผมถ่ายให้ไหมล่ะ
ได้ได้พี่
นี่เอากล้องนี้ถ่ายเลย
แต่หนูตัดไม่เป็นอะไรไง
ไม่ต้องตัดต่อเลยครับ
เหรอลงไปเลยเหรอ
ลงไปเลยครับ
ก็ไม่สวยเลย
เอา แล้วพี่มีโปรแกรมตัดไหมอ่ะ
มีแต่ทำไม่เป็น
เอารุ่นไหนครับ iPhone
ใช่ยากอะเล่นยาก
iPhone ต้องถาม เจ๊จ๋าครับเขา
พี่ช่องอะไรหนูจะเข้าไปติดตาม
ช่องเอียวลั่นทุ่งครับ
เป็น YouTube หมดเลยใช่ปะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ ของแม่บ้านก็เจ๊จ๋าลั่นทุ่ง
เดี๋ยวนั้น
เอียว
เชิบเชิบ
เห็นไหมครับ
ขึ้นมาสิเชิบเชิบ มันเป็นเฟซเหรอพี่
ผมใน YouTube ครับ
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้ก็ใช่ด้วยเป็นเพจด้วย
ใน YouTube
ใช่ YouTube ด้วย
อ๋อแล้วก็เข้าไป YouTube
ใช่
เข้าเป็นเอีย
เอี่ยวลั่นทุ่ง
อันนี้พี่
ใช่ นี่เลยครับ แล้วก็กดติดตามได้เลย
อันไหนพี่
นี่ครับติดตามตรงนี้
ติดตามอ๋อ
กดออกก่อนนะครับ กดออกก่อน มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นนะพี่
เราต้องหนูต้องเป็นทางสมัคร
ของ พวกนี้มันต้อง มันกดติดตามยากน่ะ
หรอ
ของ iPhone อ่ะใช่ไหมจ๋า iPhone มันกดติดตามยากเนาะ กดติดตามช่องเราเนี่ย โลครับ ครับผม ไม่มีครับไม่มีผมไม่ได้ขายนานแล้วครับ ครับผม โอ้นานแล้วครับพี่ ครับผม ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคนละของ ก็ได้ครับ ครับผม มันต้องเบอร์เดียวกันครับพี่ ใส่ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ